เกียรติ และพี่น้อง ชาวตำบลหนองหวาย ครับ ที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในงานพิธีเปิด งานบุญผะเหวด ตำบลหนองหวาย ประจำปี 2568 ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงาน ทำให้ทราบ ถึงความเป็นมา และวัตถุประสงค์ ในการจัดงาน จึงได้ทราบว่า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหวาย และหน่วยงาน ทุกภาคส่วน ผู้นำชุมชน ตลอดจนประชาชน ทั่วไปในพื้นที่ตำบลหนองหวาย ได้ตระหนัก และเล็งเห็น ความสำคัญ การอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ให้สืบคงอยู่สืบไป อีกทั้ง ยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไป เกิดความรักความสามัคคี ในหมู่คณะ ดังเช่น ขบวนแห่ทางวัฒนธรรม ที่ ส่งเข้าประกวดแต่ละหมู่บ้าน ต้อง ทำด้วยความปราณีต บรรจง ต้องใช้ความ สามารถ และความอดทน ที่ จะทำให้ งานนั้นออกมาอย่างสวยงาม เป็นที่น่าประทับใจ